เต่าเดินผ่าน
วันนี้ผมจะมา challenge ทีมเซลล์Benz Praram3 จะรู้ไหมไฟแจ้งเตือนบนหน้าจอเหล่านี้คืออะไร
แจ้งเตือนแรงดันลมยางครับ ไฟจะแจ้งเตือนก็ต่อเมื่อรถมีการสูญเสียความดันลมยาง หรือมีความผิดปกติ ไฟจะกระพริบเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง นาที และติดสว่างต่อเนื่องครับ
แจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นค่ะ
ระดับน้ำหล่อเย็นต่ำเกินไป อากาศที่จ่ายไปยังหม้อน้ำเครื่องยนต์ถูกปิดกั้น สาเหตุอาจเกิดมาจากพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำเครื่องยนต์ชำรุด หรือปั๊มน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์ชำรุดค่ะ
แจ้งเตือนระบบเบรกค่ะ จะเตือนเมื่อการเสริมแรงเบรกขัดข้อง และประสิทธิภาพในการเบรกลดลง น้ำมันเบรกในกระปุกน้ำมันเบรกเหลืออยู่น้อยเกินไปค่ะ
แจ้งเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยครับ จะแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารด้านหน้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัย หรืออาจจะมีสิ่งของอยู่บนที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าครับ
เต่าเดินผ่าน ไฟแจ้งสถานะการขับขี่ครับ หมายความว่ากำลังในการขับเคลื่อนยนต์ลดลงครับผม
โห ตอบถูกทุกข้อเลยครับ ใครอยากให้ทีมเซลล์Benz Praram3ทำ challenge อะไร คอมเมนต์มาได้เลยครับ